ไปแล้ว เดี๋ยว จะไปแล้ว อิ่มยัง ไปไหนแล้วไอ้ตัวจามฮัดเชยฮัดเชยอะไปไหนแล้ว ไอ้ดำอิ่มแล้วเหรอดำ ฮะ อิ่มก่อนเพื่อนเลยมานอนเอเต้เลย อ่ะ <laughs> อ่ะ อ่ะ ใครเอากระดูกมาให้แคะนะ ฮะ น้องติดคอนะกระดูกอ่ะ ระวังกระดูกมันติดคอเนอะ พากันนอน อิ่มแล้วเหรอโอ้โห โอ้ย อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้ว ไงนะใครจามเฉยๆเมื่อกี้เนี่ย เรารู้ป่ะจามฮัดเชยฮัดเชยเนี่ย หายยังอ่ะ อิ่มแล้วนอนเกลื่อนเลยเหมือนโดนลูกระเบิด เลย นอนเหมือนโดนลูกระเบิดลงเลย ตายเกลื่อนเลย อ้าว เอา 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 ไม่หายอีก เดี๋ยวอะไรเข้าจมูกฮะอะไรมันเข้าไปในจมูก ฮะ อะไรมันเข้าจมูกนู่น ฮะ อะไรมันเข้าจมูกอ่ะ เรื่องเยอะก็เข้าตลอดเลยนะเรา โอ้ย นอนเกลื่อนเลยใครเอาระเบิดมาโยนวะ ตายเกลื่อนเลยระเบิดโดนระเบิดอะ โดนระเบิดตายเกลื่อนเลย ท้องป่องป่องเลย ดูท้องไอ้ดำโอ้โหดำท้องป่องกับเพื่อนเลย อิ่มแล้วไม่สนใจแล้ว โดนอะไรมาเนี่ยจามไม่หยุดเลย ไปดูที่สามตัวมันอยู่ไหนกัน หรือมันตายแล้วหรือใครจับไปเลี้ยงนะ คงไม่มีใครเอาไปเลี้ยงหรอก ผอมก็ล่องกล้อง มันอยู่ไหนของมัน ไม่มี มีคนเอาไปแล้วมั้งสามตัวเลย